สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับการเขียนโปรแกรมนะครับในภาษา JavaScript ในคลิปนี้จะมาพูดถึงฟังก์ชัน ของ Array นะครับ ชื่อว่า .sort นะครับ เป็นการ sorting หรือว่าการเรียงข้อมูลนั่นเอง นะครับ โดยที่ .sort เนี่ยวิธีการทำงานของมันก็คือมันจะแปลง ตัว element หรือว่าตัวสมาชิกใน array นั้นนะให้เป็น string ก่อนแล้วค่อยจับเรียงตามพจนานุกรมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูที่ตัวอย่าง ในคลิปนี้นะครับ ผมเอา เดือนนะครับ เดือนจำนวนหนึ่งมา อันนี้มันเป็น string อยู่แล้วเนาะ ก็เรียงได้เลยนะครับ dot sort ปุ๊บค่าที่ได้ออกมาจะเป็นตาม output ตรงนี้ก็คือมันจะเรียงตามพจนานุกรมนั่นแหละนะครับ ตัว D มาก่อนตามด้วยตัว F นะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าเกิดเรา เอาตัวเลขมาเรียงนะครับ ความจริงสิ่งที่ได้เนี่ยในหัวเราเนี่ยมันควรจะเป็นเลขเรียงกันจากมากจากน้อยไปมากถูกไหม เดี๋ยวลองรันดูนะครับ อ่ะจะเห็นว่ามันแปลกๆแล้วนะครับ อย่างที่บอก dot sort เนี่ยการทำงานของมันคือมันแปลงค่าให้เป็น string ก่อนแล้วค่อยเทียบ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรกับมันเลยนะครับถ้า dot sort ปกติ มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ก็คือ เลข1อยู่กับเลข1แล้วค่อยพอมันเป็นเลข2มันค่อยเรียงเป็นต่อไปต่อไปเป็น3เป็น4นะครับ อันนี้มันเวลามันแปลงเลขเป็น string แล้วเรียงมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะทีนี้เราถ้าเกิดเราอยากที่จะ ทำให้มันเรียงเลขจริงๆล่ะ เราทำยังไงนะครับ <coughs> ก็มันจะมีวิธีนี้ครับก็คือ เราทำ custom sorting ขึ้นมานะครับ ก็คือเราเขียนขึ้นมาเอง เราจะมีค่า a ค่า b นะครับ จะเป็นค่า ตัวก่อนหน้า ตัวปัจจุบันอะไรเงี้ย เอ๊ะ ต้องเป็นตัวปัจจุบันกับตัวถัดไปเนี่ย มันจะหยิบมาเทียบทีละคู่ทีละคู่นะครับ แล้วก็ return นะครับ เป็น a ลบ b ได้เลย อันนี้วิธีเขียนเป็น arrow function นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ arrow function แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดถึง arrow function ไปแล้วนะ อ่ะทีนี้เราลองรันใหม่นะครับ อ่ะจะเห็นว่าเลขเรียงถูกแล้วนะครับ อันนี้คือจำไปใช้ได้เลย ถ้าเป็นตัวเลขนะ แต่ต้องมั่นใจว่าข้างในเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็อาจจะ error มีปัญหาได้สมมติผมลอง ถ้าเป็น เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้อาจจะคิดว่าอาจจะยังได้อยู่ เวลามันเอา string มาลบเนี่ย มันจะมองอาจจะมองเป็นตัวเลขได้ใน JavaScript นะครับแต่ถ้าเป็นตัว A เอ๊ะก็ไม่แย่เนี่ยอันนี้ผมก็เพิ่งลองเหมือนกันนะ หรือมันไม่เรียงวะถ้าเกิดเราเอา b นี่มาลองให้ดูสดๆบางงานผมก็เพิ่งมาสงสัยแล้วผมก็มาลอง อ่ะแสดงว่ามันไม่ได้มองเป็นตัวเลขแหละ จะเห็นว่าตำแหน่งมัน ไม่เปลี่ยนนะครับ ตำแหน่งเดิมเลยนะครับถ้าเกิดเราวางยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวไว้ที่4ดิ ตำแหน่งมันไม่เปลี่ยนครับ แต่ที่จริงมันเพี้ยนด้วยเนี่ยใช่ไหมเพราะว่า21 21มันควรจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่ามันเรียงผิด เพี้ยนไปทั้ง ไอ้นี่เลย ทั้ง array เลยนะครับ ก็ต้องมั่นใจว่าเป็นตัวเลขนะครับอาจจะต้องทำการแปลงก่อน นะครับแล้วก็มาใช้ ทีนี้ นะครับ ตัวอย่างถัดไปถ้าเกิดเรามีชุดข้อมูลของ อาจจะเป็นลูกค้าอาจจะเป็นคนไข้หรืออะไรก็ตามอยู่ที่ว่าทำระบบอะไร มีชุดข้อมูลข้อมูลหนึ่ง เรียกว่า people นะครับ เราอยากจะ เรียงนะครับ อายุจากน้อยไปมากนะสมมติ แล้วก็ จัดอย่างนี้ได้เลยนะครับเรียงจากอายุน้อยไปมากก็คือ a.age นะครับลบ b.age เพราะมันเป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ คอนโซลออกมาปึ๊บ ปั๊บอ่ะถูกไหม ถูกนะครับก็คือ อายุ16 20 21อันนี้เรียงเลยจากน้อยไปมากนะครับ <coughs> อ่ะต่อมาถ้าเกิดเราอยากเรียง ที่มัน advanced กว่านี้นะครับ เราก็จะมีที่จริงมันมี syntax อยู่นะ ในการเรียงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ผมก๊อปมาวางก๊อปจากบทความผมนะก็คือ <coughs> เอา a.name มาอันนี้มาแปลงเป็นเคสที่จริงเป็น lower case หรือ upper case ก็ไม่น่าจะต่างนะครับ เพื่อที่เวลามันเทียบเนี่ยจะได้มั่นใจว่ามันเทียบด้วย ตัวอักษรใน ระดับเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมานิดหนึ่งโอเค ก็คือว่า ถ้าเราอยากให้ ตัวหนึ่งมัน ถ้าเรามองว่าตัวหนึ่งมันน้อยกว่านะครับให้ return -1 ถ้าอีกตัวหนึ่งมันมากกว่าเนี่ยให้ return 1ครับ อันนี้ก็คือเอา a เทียบ b เนาะ ถ้า a มันน้อยกว่า b นะครับ ให้ return -1 นะครับถ้า a มันมากกว่า b ให้ return 1แล้วก็ถ้ามันเท่ากันนะครับให้ return 0อันนี้คือ syntax การทำ custom sorting นะครับ จริงๆแล้วจะเป็นอย่างนี้ ก็อันนี้เราเรียงชื่อ ตามพจนานุกรมนะครับลองเดี๋ยวลองรันดูก่อน ลองรันโทษที นะครับ ชื่อถูกไหม ถูกนะ มีเจนสองคนวะ <laughs> มีเจนอายุสองคน อันนี้มันน่าจะเท่ากัน แล้วมันก็เรียงตาม ว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับ จะเห็นว่าเจนที่อายุ 20 มาก่อน นะครับ อายุ 28 มาหลัง มันก็เลย เรียงแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ sorting custom ถ้าเกิดอาจจะมี ข้างในถ้าเกิดซับซ้อนกว่านี้ แต่ว่ามันสุดท้ายแล้วอ่ะ หลักๆ ก็คือ return -1 1กับ0ตาม scenario ว่าอันไหนมากควรจะมากกว่า อันไหนควรจะน้อยกว่า เทียบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือไอเนี้ยเทียบได้เลย มันเป็น string มาเทียบกันนะครับ ใน JavaScript สามารถทำได้ว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่านะ โอเค ก็คลิปนี้ น่าจะเท่านี้ครับ นี่ก็ที่จริงมันก็ยาวเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ